เดินทางมาถึงตลาดเมืองหนองบกนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเปลี่ยนแบบใหม่แล้วเด้ มีขายเบิดมื้อบ่ บ่แม่ค้า ตลาดหนองบกเปลี่ยนแบบใหม่แล้วบ่ มีขายเบิดมื้อแล้วบ่บัดนี้ฮะ โอ้ ปลาเต๊ะพี่น้อง อ๋อเพิ่นเทลงเลย เลย ปลาเต๊ะ แซ่บ ทางคนกินข้าวเปียกครับ ปลาสดๆเนาะ
ปลาสดๆมาใหม่
ปลาหยังฮะ
ปลา
ปลาสดๆ
สบายดีบ่เตอ
สบายดีคืองามกว่าเก่า
อาบน้ำดีกว่า
บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดตลาดเมืองหนองบกนะครับก็มาพ้อสาวงาม แม่ค้าคนสวยเมืองหนองบกนี่แหละนะครับลุงปีเตอร์ก็เลย
ตำม่วง
มานั่งเบิ่งเพิ่นกินตำมะม่วงกินนำบ่ได้ดอกย้าน
พอดีพบ
มีร้านค้าร้านขายตลาดข้างทาง นะครับมีตลาดข้างทางนำ ขายพวกเครื่องอาหารการกินนะครับเนาะ งัวน้อยต่างๆนะครับ พวกผักพวกหญ้ามีคือกัน อันนี้เป็นตลาดข้างทางเลยครับพี่น้อง เอาไก่มาขายครับ นี่แหละครับน่าจะเป็นช่วงที่เฮ็ดถนนพอดีครับช่วงนี้ อาจจะลำบากแหน่จักหน่อยนะครับมีทางแดงบ้าง สลับกันไปครับพี่น้อง รถใหญ่ครับ มีรถใหญ่เที่ยว สิฝุ่นมาจักหน่อย นี่ก็ถือว่าเข้ามาใน เขตตัวเมืองนะครับของเมืองหนองบกนะครับเนาะ โรงเรียนนะครับโรงเรียนมัธยม ตอนต้น โอ้ยม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย บุญปีใหม่นะครับ มีบุญกินดองนะครับ บุญอย่างเยอะแยะเลยครับมื้อนี้ กินดองพี่น้อง ว่าการซ่อมแปลงถนนเนาะครับเนาะ เอาขอให้แล้วไวๆเด้อ จะได้สัญจรไปมาได้สะดวกนะครับ สำนักการเมืองหนองบก นี่ก็จะเป็นย่านตลาดเพิ่นนะครับเนาะ เป็นย่านตลาดนะครับ ตลาดเมือง มื้อนี้ครับมีภารกิจนะครับ มาหาน้องสี่เหลี่ยมกับไข่ตุ๋นนะครับ ลูกชายเพิ่น น้องฮักนะครับ เป็นน้องฮัก รู้จักกันมาแต่โดนโดนนะครับ พอดีเพิ่นไหว้วานนะครับ ให้ซื้อ iPad นะครับ มาให้ลูกชายเพิ่น ฮอดตลาดแล้วครับพี่น้อง นี่อยู่ตลาดเช้า ตลาดเช้ากับตลาดสวยเนาะ ทางในนี่ก็ตลาดเช้า ตลาดของก็ขายหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เดินทางมาถึงตลาดเมืองหนองบกนะครับพี่น้องครับ ลุงปีเตอร์ก็แซวมาเลยครับ โอ้ เพิ่นเปลี่ยนแบบใหม่แล้วเด้ มีขายเบิดมื้อบ่ บ่ แม่ค้า ตลาดหนองบกเปลี่ยนแบบใหม่แล้วบ่ มีขายเบิดมื้อบ่บัดนี้ฮะ โอ้ ตลอดเลยบ่บัดนี้บ่แม่น แล้วอันตอนเช้าที่เคยนั่งหม้องนี้เด้ เฮ็ดเป็นแบบนี้เลย ก็คือนั่งขายได้เลยบัดนี้นี่ยาวเลย โอ้โฮคักเลยครับพี่น้องครับ ยังเหลือไก่อยู่2-3ตอนเด้อครับเด้อ สิเบิดล่ะ แม่ค้าก็ยังงามคือเก่า บ่ได้เห็นเรา โดนโดนๆนะครับ คุณครับเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเด้อ บ่ได้เป็นนั่งปูพื้น ธรรมดาทั่วไปคือแต่ก่อนล่ะครับพี่น้องครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนโฉมนะครับพลิกตลาด ให้สามารถขายได้ทั้งวันเลยเนาะแม่นบ่ ขายได้เบิดมื้อฮอดจักโมง
ฮอด ประมาณ3-4 โมงแลง
3-4 โมงแลงก็ปิดบ่ ตอนเช้าเด้มาจักโมง
มาตั้งแต่6 โมง
6 โมงเช้าโอเค นะครับอาหารการกินก็ยังหลายคือเก่าเด้ครับเด้อ เครื่องแกงหน่อไม้ก็ยังขายกันคือเก่า ผักสดๆเครื่องแกงหน่อไม้ซึ่งเขาขายชุดเท่าใด
อันนี้ถาดละ10อันนี้ละ5
10,000 กับ 5,000 บ่
โดย
ประมาณ20 บาท10 บาท20 บาทพี่น้องเอ้ย
จานละ20 บาท
จานละ20 บาทเท่านั้นนะครับถูกๆเลย นะ ปาเต๊ะพี่น้อง อ๋อพุ่นน่ะเทลงเลย อาๆเลย ปาเต๊ะ แซ่บ ทางพุ่นกินข้าวเปียกครับ ข้าวปุ้น
ทางนี้คือข้าวปุ้น
ทางนี้เฮ็ดปาเต๊ะขาย
แม่นแหละ
นะครับ ก่อนที่สิเข้าไปหาน้องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเราหาย่างเลาะตลาดกันก่อนครับพี่น้องครับปาเต๊ะถุงเท่าใด
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทครับ 10,000 20 บาท 10,000 เครื่องเพิ่นเฮ็ดเอาเองเลยเด้อครับเด้อขนมปังปิ้งเอาเองบ่
แม่นแหละปิ้งเอาเอง
โอ้ขนมปังปิ้งเองนะครับพี่น้องแซ่บแน่นอน สบายดี ปานนี้ยังได้เห็นเรา ครับ สาวหนองบกมีแต่ผู้งามๆนะครับเด้อ
อันนี้30
อันนี้มาเลือกซื้อผักซื้อหญ้านะครับ
40
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ ก็ว่าง่ายๆว่าก็ขายได้เบิดมื้อนะครับแต่ว่าก็ มีบางท่านที่เพิ่น ปิดไปก่อน นะครับซี้นเนื้องัวเนื้อควายเนื้อหมูนะครับ อยู่โซนนี้เบิดเลยเด้อครับเด้อ คนหลายครับพี่น้องครับ อันนี้หม้องนี้สิเป็นโซนอาหารนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ พร้อมกินเนาะ ผู้ใดหิวข้าวก็มานั่งกินอยู่แถวๆนี้แหละครับ แซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวกของใช้ต่างๆนะครับ ของใช้ต่างๆ ข้าวปลาอาหารแห้งนะครับ ของแห้งนะ ทางพี่ อาหารสด ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกกุ้งเกิ้ง
ของทะเล
ของทะเลต้องมาเอานำเลา เออ
โอ้
มันขายดีคือเก่าเนาะ
เออบุญหลายบ้านมื้อนี้นะ
บุญหลายบ้านบ่มื้อนี้บ่
แม่น
มื้อนี้มีบุญหลายบ้าน เรากายเข้ามาเราเห็นงานแต่งงานพิสังเนาะ งานกินดองเพียบเลยนะ อาหารการกินครบ แซ่บบ่
แซ่บ
อ๋อ แซ่บๆเราว่า
เด้อ
โดย ผักสดๆ
เงินน้อยมาจ่ายตลาด
สบายดีบ่
สบายดี
เราคือบ่ได้เห็นเจ้าตั้งแต่โดนๆฮะ ฮะ บ่ได้เห็นกันเฮิงแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เรามาหาซื้อเครื่องเอาของเนาะ นี่ครับ ส่วนข้างนอกก็เป็นบ่อนจอดรถแน่ ร้านค้าทั่วๆไปนะครับ อยู่บริเวณข้างนอกนี่ ร้านค้าทั่วๆไปเนาะ ไปเบิ่งดูครับเพิ่นขายหยัง
แห้งเลยทางมาจากละ
โอ้ เพิ่นขายปลา
ป่ามันแห้งไว้
ซื้อปลาบ่แม่
เออซื้อป่าซื้อป่าเพื่อนแห้ง
ซื้อปลา ปลาสดๆเนาะ
ปลาสดๆมาใหม่ๆปลาปากบอก
ปลาหยังฮะ ปลาชดๆอ๋อ แม่ค้าน้อย ปลาชดๆเลยเพิ่นว่า
ซื้อซอยแม่ค้าน้อยแน่เนอะหรอวะลูก
มาเด้อครับ ตลาดหนองบกนะครับ ตลาดเมืองหนองบก
ปลาใหม่มากลูก
ขายค่อนข้างจะขายเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
เออเลือกให้เฮา5 โล
ว้าแม่เราซื้อเอา5 โลเลย นี่ครับ ปลาสดๆอยู่
เมื่อแห้ง
เอาไปเฮ็ดแห้งบ่
เมื่อแห้งแห้งกินแห้งขายแซ่ป่า
อ๋อ อ๋อเฮ็ดขายพร้อม
เฮ็ดขายพร้อม
โดย เฮ้อ ปลาคือกันบ่ โอ้ เอามาส่งแบบสดๆเลยครับนี่ก็ได้ เอาขึ้นมากันนอกน้ำแข็งมาเลยนะครับ ว่าไงมาจากน้ำโขงเลยครับเอาขึ้นมาจากน้ำโขงมาขาย
ไปบ่มีสัญญาณก็โทรบอกป้ามาป่าเออป่างามๆเด้อ
ปลากำลังมาเนาะ
มาเดี๋ยวนี้
มาเดี๋ยวนี้เลยครับปลานี่
งามใหม่ๆเลย
งามๆเลยใหม่ๆเลยพี่น้องคุณนะโอ้โห
ปลาสดๆเลย
คัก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 ปลาสดๆโลเท่าใดฮะ โลละ30,000นะครับก็ประมาณ50 บาท60 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับบ่แพง อาหารการกินนะครับในตลาดเฮาก็สิประมาณนี้แหละนะครับ ข้างนอกก็สิเป็นร้านขายเครื่องของใช้ต่างๆนะครับเนาะ ข้างนอกก็ได้ เป็นร้านขายเครื่องของใช้นะครับ นักเรียนอันนี้ นี่เพิ่นก็สิเอาเบียร์เมือล่ะครับ ซอยบ่ <laughs> ก็สิซื้อเบียร์เมือครับอันนี้ไปกินปีใหม่ นะครับ อันนี้ก็สิมี ร้านค้าร้านขาย โอ้พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย โทรหาจนเมื่อย
ยังมา
นำมาพี่อีกเนาะ
นำมา
โอ้
มาพร้อมที่โทรก่อน
โอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วน้องสาวเลยครับเด้อ น้องสี่เหลี่ยมคนงามครับ เห็นเพิ่นแล้ว ย่างอ้อมตลาดอยู่38รอบละ กินยังฮะ ตำบักม่วงไข่ตุ๋นเด้ อ้าว สบายดี
สบายดีบ่เตอ
สบายดีคืองามกว่าเก่า
อาบน้ำอยู่
บ่ เจ้าเทศให้เขากินบ่ เฮ็ดให้เขากินนี่เด้อ
เอาน้ำยัง
น้ำเอาอย่างเนาะเอาอย่างดีเนาะ แบบให้มันบ่ต้องหวานแห้งนะ
น้ำยังก็ได้แต่
โดย
หน่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดตลาดเมืองหนองบกนะครับก็มาพ้อสาวงาม แม่ค้าคนสวยเมืองหนองบกนี่แหละนะครับลุงปีเตอร์ก็เลย
ตำม่วง
มานั่งเบิ่งเพิ่นกินตำมะม่วงกินน้ำบ่ได้ดอกย่าน
พอดีพ่อตำมะม่วง
แซ่บๆน้ำกันเด้อ FC ทั้งหลายเอ้ย ตำมะม่วงตอนใหญ่ๆเลย โอ้ยคือจะส้มเนาะพี่น้องเนาะ
นู่นมา นู่ปลาหวานยังเนี่ย
สาวงามเมืองหนองบกเด้อครับนี่ มาได้เลยนะครับ น้องสี่เหลี่ยมเย็บผ้าไหมเนาะ เย็บ ตัดผ้าไหมซ่อมแปลงเนาะแม่นบ่ ส่วนนี้ก็น้องอย่างเออชื่ออย่าง บอกเพิ่นเนี่ย
เล็กกี้
ฮะ
เล็กกี้
โอ้เราเป็นฝรั่งเลยมันนี่ เราขายน้ำบ่ ขายน้ำดื่มเนาะขายน้ำดื่มกับน้ำชากาแฟ พวกเมนูโซดอกโซดาครับพี่น้องครับ อยู่ ข้างๆตลาดนี่แหละ ตลาดเมืองหนองบกเนาะ
แซ่บที่สุดในตลาดหนองบก
แซ่บที่สุด คนขายกับแซ่บนะครับ นี่นั่งอยู่ซื่อเขาก็เอาเงินมาให้ ที่มันดี ของอยู่ของกินก็หลายหลายๆเลยครับ พี่น้องครับ นี่ ประเภทไส้กรอกบ่ ปิ้งไก่ ปิ้งตับนะครับ มีครบเบิดเลยนะครับ ที่สำคัญคือผู้สาวขายครับพี่น้องครับนี่ สบายดี ขายดีบ่ช่วงนี้ ขายดีอยู่ พี่น้อง ตลาดเมืองหนองบกด้วยครับเด้อมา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 ด่วน
ผู้บ่าวรอตำบักหุ่งนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาฮอดหนองบก เลาะตลาดแล้วก็จะมาได้มานั่ง จึ้งอยู่กับสาวงามเมืองหนองบกด้วยครับเด้อ หย่องยี
เตรียมบอง
กับบองนะครับบองเดอร์นะครับบองเดอร์ของลุงปีเตอร์นะครับ แต่ยังไม่ติดโลโก้แค่นั้นเองนะครับนี่ บองเดอร์
บองเดอ
บองเดอร์ครับของลุงปีเตอร์นะครับ แล้วก็มีส้มหมู
อัน พวกเอาอัน
แล้วก็ติบข้าวนะครับติบข้าวเลยพี่น้อง เพราะว่าหิวแล้ว ลุงปีเตอร์ไม่ได้กินข้าวเช้านะครับก็เลยจะขออนุญาตทื้น ข้าวเช้าหน่อยนะครับกินกับยงยีนี่แหละนะครับ น้องๆ อันนั้นรอสสนะฮะรถส่งสาวครับพี่น้อง ข้างนอก รถส่งสาว นี่ครับของอยู่ของกินขายดีตลอดวันครับพี่น้อง ก็ง่ายๆว่าผู้ใดเดินทางมาใกล้ไกลนะครับหิวข้าวก็แวะมาซื้อเอาแนวอยู่แนวกินเขาได้ มาบริการกับข้าวกับน้ำแซ่บมาซื้อน้ำบ่ เอาน้ำหยัง
มาขอน้ำก้อน
ขอน้ำก้อนซื่อๆ เจ้าหน่อยน้องชายเจ้าก็โคโวมาแล้วถ้าเบิ่ง ฮู้ว่าพอเติมมาแล้วนี่ถ้าเบิ่งรถ
ไข่ตุ๋น
เออ เจ้าหน่อยก็มาฮอดละ นี่ครับ ที่จัดการให้เลยครับพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้ง
แม่
เริ่มหิวแล้ว
ท้องเบิ่งเจ้าหู คือใจตัวเองอะแหละ
น้องต้อนรับดีๆครับ นานๆมาเทื่อหนึ่ง
เฮ้ย อยากได้ดีกว่านี้อยู่
บื้อ
เฮ็ดได้ซะ